بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتابه سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد นะครับในหน้าที่สิบสองวิชาฟิกของเราเราได้เดินทางมาถึงบทแรกที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดนั่นคือบทของตอฮาเราะห์ และเราได้รู้จัก นะครับเราได้รู้จัก นะ ตอฮาเราะห์ในด้านความหมายตามดักภาษา นะครับแล้วก็ตามหลักวิชาการฟิกไปแล้ว นะวันนี้เราก็จะมาถึง ในส่วนของฮิกมะห์ นะฮิกมะห์ นะตรงกลางนะครับฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญาฮิกมะห์ก็คือรู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันมีประโยชน์หรือว่าสร้างมันมาน่ะด้วยเหตุใดทำไม มีทำไมไอ้นี่รู้ฮิกมะห์ นะครับแปลคำสวยๆเขาบอกวิทยาปัญญานั่นเอง นะเอาดูเขาบอกฮิกมะตุมัชรูอียะติฮาวิทยาปัญญาในการนะมัชรูนี่คือ กำหนดมันเกิดขึ้นมานะ วิทยาปัญญาในการนะกำหนดมันขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ นะ วิทยาปัญญาในการกำหนดมันขึ้นมานะการตอฮาเราะห์เนี่ย นะอัลลอฮ์นะใช้ทำไมเรื่องนี้ นะจริงๆแล้วถ้าเป็นมุมินผู้ศรัทธานะมันเขาไม่เขาไม่ได้หาหลักฐานแล้วอัลลอฮ์ใช้ก็จบแต่มันมีฮิกมะห์ซ่อนอยู่ บางทีเวลาทำไปเนี่ยโอ้ยโอ้มันได้อย่างนี้เหรอมันแจ๋วอย่างนี้นี่เอง นะแต่เราเนี่ยปฏิบัติไปด้วยกับพระบัญชาของอัลลอฮ์เท่านั้นแหละอัลลอฮ์ใช้จะมีไม่มีประโยชน์มีฮิกมะห์ไม่มีฮิกมะห์ นะ เราก็ทำ บางคนก็ไปติดอยู่กับฮิกมะห์นี่แหละเยอะไปหน่อย เออบวชทำไมล่ะ อ๋อมีฮิกมะห์ตรงนี้ล่ะได้ประโยชน์นั้นประโยชน์นี้รักษาโรคกระเพาะทำให้เอ่อ อะไรนะทำเป็นเหมือนการล้างลำไส้ในรอบปีนู่นนี่นั่นไปติดกับฮิกมะห์เกินไปเลยลืมไปว่าจริงๆเราทำเพราะ ฮิกมะห์มันมีหรือเพราะอัลลอฮ์ใช้ จริงๆเราทำเพราะอัลลอฮ์ใช้ เช่นการละหมาดก็เหมือนกันเป็นการออกกำลังกายสะสมเพื่อให้ตอนแก่นั้นแข็งแรงเป็นการถ่ายเทประจุที่อยู่ในร่างกายลงสู่พื้นดินเป็นโอ้ยเยอะไปหมดเลย ทำให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายเป็นการทำสมาธิ นี่ถ้าเราบอกอย่างนี้เราอาจจะไปหวังว่าทำไปด้วยเหตุนั้น นะก็ไม่ถูกกับเรื่องอีก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฮิกมะห์เนี่ย นะเขามีไว้เพิ่มเฉยๆเพิ่มนาชาตแต่ไอการที่เราปฏิบัติไปนั้นด้วยกับเรารับพระบัญชาของอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์สั่งเราก็ทำนะนายใช้เราก็ทำเราก็จะเราก็ปฏิบัติเท่านั้นเอง อ่ะเรามาดูนะฮิกมะห์ตรงนี้หนังสือเขาบอกเรามาว่าไงเขาบอกชูริอะตนะชูริอะติตตอฮาเราะตุฮัสซันลิลมุมินีอะลันนะซอฟะติ นะตอฮาเราะห์ถูกชะเราะห์ขึ้นมาถูกกำหนดขึ้นมานะตอฮาเราะห์นี่ถูกกำหนดขึ้นมาฮัสซันเป็นการส่งเสริมให้ ลิลมุมินีกับบรรดามุมินผู้ศรัทธา นะเป็นการส่งเสริมให้มุมินผู้ศรัทธานั้น อาลันนะซอฟะตี อ่า อยู่บน ความสะอาด นะ ตอฮาเราะห์ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้มุมินนะมีความสะอาดแปลกันอย่างนี้ นะให้มุมินนะมีความสะอาด นะฮัตตายะกูนะฮุสนุลบะดะนีวัลมัลบะซีวัลมะกานี นะกระทั่งมี ฮุสนุลบะดันมีร่างกายที่ ที่ดี มีร่างกายที่สะอาดที่ดี นะวัลมัลบะซีมีเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่สะอาดที่ดี วัลมากานีและสถานที่ที่สะอาดที่ดี กะมาฮุวะตอฮิรุลกัลบี นะเช่นเดียวกับ กะมาฮุวะตอฮิรุลกัลบีเช่นเดียวกับที่ มัน มาทำความสะอาดหัวใจ นะเช่นเดียวกับที่มันทำความสะอาดหัวใจนะซีฟุลลิซานี นะ นะซีฟก็คือทำความสะอาดขจัดปัดเป่า ลิซานลิ้น บิลอีมานีด้วยกับ ศรัทธาด้วยกับอีมาน วัลอิคลาซี นะและก็ความบริสุทธิ์ใจ นะเช่นเดียวกันเราจะทำความสะอาดหัวใจเราจะขจัดทำความสะอาดลิ้นของเรามันต้องทำความสะอาดด้วยอะไรโดยกับอีหม่านแล้วก็โดยกับอิคลาสหัวใจเราเนี่ยมันมีอะไรมาเกาะเกรอะกรังเต็มไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่จะมาขจัดตรงนี้ก็คือความบริสุทธิ์ใจทำไปเพื่ออัลลอฮ์นั่นแหละ จะมาขจัดไอ้ของไม่ดีหวังหวังอย่างอื่นหวังอย่างนั้นอย่างนี้นะมันจะขจัดออกไป นะเขาบอกฟะยะกูนุตอฮิรุฮูวะบาตินุฮูไอ้ซอฮิรุฮูโทษดังนั้นปรากฏว่าซอฮิรุฮูภายนอกของเขาวะบาตินูฮูและภายในของเขา นะ สวาอุนอะลาอะตัมมิซูเราะตินวะอักมัลิสรีเราะตินอะมามะคอลิกิฮิ นะ สวาอุนอะลาเท่ากัน นะเท่ากัน นะตรงนี้สำนวนไทยเขาจะแปลส่วนใหญ่ก็คือไม่ว่าไม่ว่าอาลาอะตัมมิซูเราะติน นะเท่ากันเอาแปลเท่ากันไปก่อนก็ได้เท่ากัน ไอ้รูปร่างภายนอกอะตัมมิซูเราะติน นะรูปร่างภายนอกที่มันอะตัมสมบูรณ์ วะอักมลิสรีเราะตินและสิ่งที่อยู่ภายใน สมบูรณ์ นะอามามะคอลิกิฮีต่อหน้า คอลิกก็คือผู้พระผู้ทรงสร้าง เขา ต่อหน้าคอลิกคือพระผู้ทรงสร้างเขาคืออัลลอฮ์นั่นแหละ อัลลซียูนาจีฮิฟีอิบาดะติฮิ นะซึ่ง อ่าเป็นผู้ซึ่งยูนาจีฮิไอ้นาจายูนาจีมูนาจานะ มันก็แปลยาวหน่อยนะมันแปลว่าการกระซิบ กับเขาถึงความในใจ บอกความรู้สึกกระซิบบอกความรู้สึกข้างในใจเนี่ยรำพึงรำพันหรือว่าวิงวอนเนี่ยได้หมดมุนาจา นะเหมือนละหมาดแล้วก็ขอในสุญูดขอในละหมาดนะรำพึงรำพันวิงวอนต่ออัลลอฮ์ในตอนละหมาด อ่าอย่างนั้น เขาบอกฟีอิบาดะติฮีในการทำอิบาดะห์ของเขา นะในการทำอิบาดะห์ของเขา ตอลีบันเพื่อแสวงหา ซาวาบะฮูวะริดวานะฮู นะผลบุญ ซาวาบผลบุญ วะริดวานะ และความพึงพอใจของอัลลอฮ์ และความพึงพอใจของอัลลอฮ์ นะ แปลได้ความรวมๆว่าฮิกมะห์ที่กำหนดการทำความสะอาดตอฮาเราะห์มาเนี่ยก็เพื่อ นะศาสนาส่งเสริมให้เราเนี่ยมีการขจัดร่างกายทั้งภายนอกของเราให้มันสะอาดเสื้อพงเสื้อผ้าสถานที่เช่นเดียวกับต้องทำความสะอาดภายในของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวใจไม่ว่าจะเป็นลิ้นด้วยกับอีมานด้วยกับอิคลาส นะมันก็จะทำให้เราเน่ะ เป็นคนที่ข้างนอกและข้างในน่ะมันสมบูรณ์ข้างนอกก็สะอาดสะอ้านข้างในก็หัวใจไม่มีสิ่งที่มาเกลอะกรังเจือปนอยู่ นะในการที่เราจะขอต่ออัลลอฮ์ในการที่เราจะหวัง นะสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอต่อพระองค์นะผลบุญและความยินดีความพอใจของพระองค์ตรงนั้นเอง นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ศาสนานะส่งเสริมให้เราใช้เราต่อมาวะลิตตอฮารอติมะกอซิดูและสำหรับการตอฮารอห์นั้นมีมะกอซิดคือมีจุดมุ่งหมายของมัน วะกอยาตุนและมีจุดประสงค์ของมัน มีจุดมุ่งหมายวะกอยาตมีเป้าประสงค์ วะวะซาอิลูแล้วก็มีสื่อกลาง มีสื่อ อ่ะ ยุตะวัสซลุบิฮาอิลาตะฮกีกิลมะกอซิดีที่จะทำให้ไปถึง อิลาตะฮกีกิลมะกอซิด นะที่จะทำให้ไปถึงยังเป้าประสงค์ นะหรือว่าทำให้เป้าประสงค์นั้นเป็นจริง เพื่อจะทำให้เป้าประสงค์นั้นเป็นจริง นะ เอาเรามาดู ครับวันนี้เอาจบหน้านี้แหละพอ นะเรามาดูเขาบอกมะกอซิดุตตอฮารอตีจุดมุ่งหมายของตอฮารอห์นั้น นะจุดมุ่งหมายของตอฮารอห์ภาษาไทยแปลว่าทำความสะอาดใช่ไหมล่ะ ถ้าเราแปลว่าทำความสะอาดอย่างเดียวมันจะใช่จุดมุ่งหมายที่ศาสนาเขาต้องการหรือเปล่า อ่าเขาเรามาดูกันนะครูจึงเรียกทับศัพท์ว่าตอฮารอห์เพราะถ้าได้ทำความสะอาดเดี๋ยวมันจะเข้าได้ไม่กี่อย่าง นะครับจุดมุ่งหมายตอฮารอห์หนึ่งเขาบอกมะกอซิดุตตอฮารอตีอัรบะตุนจุดมุ่งหมายของการตอฮารอห์นั้นมีอยู่สี่ มีอยู่สี่ อัลวูดูอู การอาบน้ำละหมาด วัลกุสลูการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ วัตตะยัมมุมูการตะยัมมุม นะใช้ นะตะยัมมุมด้วยกับดินฝุ่นเนี่ยนะ แทนน้ำ ใช่ไหมล่ะหรือจากการใช้น้ำไม่ได้หรือการไม่มีน้ำว่ากันไปตะยัมมุม สี่วัลวะอิซาละตุนนะญาสตีและการล้างนะยิสการขจัดนะยิสการขจัดนะยิส นี่คือจุดมุ่งหมายของตอฮาเราะห์ เวลาจะละหมาดเขาถามทำตอฮาเราะห์ยังหนึ่งก็ก็ต้องรู้แล้วสิยกหะดัษมาแล้วนี่ใช่ไหม อย่างเช่นผู้หญิงหมดเมนยกหะดัษแล้วอาบน้ำละหมาดยังอ่ะอ่ะ ถ้าถ้าอาบเป็นก็คือยกหะดัษมันได้หะดัษเล็กไปด้วยแล้วถ้าไม่เป็นก็มาอาบใหม่ไม่เป็นไร นะไปเสียน้ำละหมาดในกลางคันก็อาบใหม่ไม่เป็นไร ก็อาบอาบเพราะว่าบอกงี้ได้แล้วใช่ไหมมียกหะดัษแล้วอาบน้ำละหมาดแล้วอ้าวมีนะยิสติดหรือเปล่าแล้วก็ดู ทำตอฮาเราะห์มายังเนี่ย ก็คือมันควบครอบคลุมทั้งหมดนี้เลย นะเวลาพูดนะ นี่คือมะกอซิดต่อมาวาซาเอล นะสื่อกลางในการทำตอฮาเราะห์ใช้อะไรบ้าง สื่อที่จะทำนำพาไปสู่การตะฮาเราะห์ได้นะต้องมีอะไรบ้าง วะซาอิลุนตอฮารตีอัรบะอะตุนไอสื่อกลางที่จะนำพาไปสู่การทำตอฮาเราะห์ได้นะมีอยู่สี่เหมือนกัน มีอยู่สี่ นะหนึ่งก็คืออัลมาอูก็คือใช้น้ำ ใช้น้ำ ตอฮาเราะห์ต้องใช้น้ำนะจามน้ำละหมาดใช้น้ำ วัตตุรอบฝุ่นดิน ตุรอบฝุ่นดิน นะครับ สามวะฮะจรุลิสตินญาใช้หิน จะอิสตินญาจะขจัดนะยิส นะโดยกับการเช็ดเนี่ยนะอุจจาระปัสสาวะเนี่ยใช้อิสตินญาคือใช้หินเช็ด นะหินก็ถือว่าเป็นสื่อกลางที่จะได้รับตอฮาเราะห์มาเหมือนกัน และสุดท้ายวัดดับกูการฟอก อ่าตัวนี้ฟอกนงฟอกหนังอะไรเงี้ย อ่าการฟอก นะครับ อืม นะอ้าวพอ นะวันนี้เอาฮิกมะห์แล้วก็มะกอซิดกับวะซาเอ็นนี่แหละพอ นะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม